สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่างวัดเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีงานหลุดจองมานำเสนออยู่หนึ่งเล่มนะครับ พอดี ลูกค้าสั่งแล้วก็ทำเสร็จก็ตอนจะส่งก็ไม่สามารถจะติดต่อลูกค้าได้นะครับ เป็นงานมีด Machete นะครับ ขนาดใบมีด 11 นิ้วนะครับ พร้อมซอง kydex เล่มนี้แถมชุดจุดไฟนะครับ แท่งแมกนีเซียมนะครับ มูลค่า 200 บาทให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ มาดูตัวเล่มกันนะครับ เล่มนี้จะเป็นงานเหล็กใบผานนะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ เหล็กใบพานไถนะครับ ขนาดใบมีดนี่ 11 นิ้วนะครับ นี่นะครับ 11 นิ้ว ขัดผิวซาตินให้เนียนๆเลยนะครับ เล่มนี้เปิดคมพร้อมใช้งานนะครับ ด้ามก็จะเป็นแบบประกับนะครับ ฝังน็อต 3 ตัวนะครับ ใส่ safeguard กันนิ้วให้สวยงามนะครับ ปกติสั่งทำอยู่ที่ราคา 2,900 บาทนะครับ วันนี้งานหลุดจองครับผม จัดไปในราคา 2,700 บาทนะครับ มีอยู่เล่มเดียวนะครับ หากพี่ๆท่านใดกำลังมองหาอยู่ ก็สามารถทักข้อความเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีอยู่เล่มเดียวนะครับ พร้อมซอง USA kydex นะครับ แถมแท่งแมกนีเซียมให้ 1 ตัวนะครับ มูลค่า 200 บาทนะครับ ราคา 2,700 บาทนะครับ เล่มนี้ด้ามไม้พยุงนะครับ พร้อมส่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวช่างวัดจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ หากสนใจแล้วก็ต้องการได้มีดดีๆ ไปไว้ใช้งานก็ทักทายเข้ามานะครับ ราคา 2,700 บาทสินค้าพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับ งานมีรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ คมแตกคมบิ่นก็สามารถส่งกลับมาซ่อมได้ฟรีตลอดอายุนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ